สวัสดีครับพี่น้อง เอามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเด้อ มาขอบคุณพี่น้องนะที่เป็นกำลังแรงใจนะครับ หนึ่งพัน subscribe ขอบคุณครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาแยงนะครับ บางคนก็ บ่ได้เข้ามาบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มากินกาแฟขอบคุณพี่น้อง อย่างเป็นทางการนะครับ นะ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยจะมาลงขอบคุณพี่น้อง FC เพราะว่า FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ FC พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่ให้กำลังแรงใจเสมอมานะครับนะ สำหรับมื้อนี้ก็มาขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องอย่างเป็นอย่างสูงได้ หนึ่งพัน subscribe นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่ให้เป็นให้กันมานะครับ ผมก็บ่มีหยังนะครับ ผมบ่ลืมหรอกครับพี่น้องบ่บ่บ่เคยลืมนะครับบ่บ่เคยลืม นะครับบ่เคยลืมบุญคุณผู้ใดนะครับ คนใดดีมาเฮาก็ดีตอบเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณลูกๆนะครับ หลายๆนะครับที่เขามาเป็นแรงใจ กาแฟดำเนาะพี่น้องกินกาแฟดำ มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องสนุกสนานคบกันนะ ขอบคุณพี่น้องเนาะ นะครับคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นถ้าบ่มีพี่บ่มีน้องมันก็ เป็นช่องมื้อนี้ได้บ่ได้นะครับนะ ทุกคนทุกแรงใจนะครับ ที่เป็นห่วงบางทีคำเว้าคำจาผมอาจจะบ่สุภาพเรียบร้อยไปเป็นบางครั้งก็ต้องขอโทษเด้อครับพี่ พี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆนะครับ บางครั้งเขาก็พูด นะเพราะว่าการเฮ็ดงานมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เข้าใจอยู่ดอก อ่าบางครั้งพี่น้องไลฟ์สดอยู่ดีๆก็อันนั้นอันนี้ก็มาจังซี่นะนะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับ แต่พยายามทำให้ดีที่สุดแหละพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณ ขอบคุณหลายๆนะครับ ก็สำหรับในตัวผมแล้วก็ นะครับ ดีใจดีใจนำพี่น้ำน้องทุกคนนั่นแหละนะครับดีใจนำพี่น้องทุกคนครับผม เพราะว่าที่เป็น FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตบาดคำกิน กับฟุ้งกาแฟไปน้ำเนาะคุยกันไปน้ำเนาะม่วนๆสนุกไปพี่น้อง บางคนเนาะคนเนาะเกิดมามันก็ บ่ทอกันอยู่แล้วนะครับ เราก็หาโอกาสมาขอบคุณพี่น้องก็ได้โอกาสมื้อนี้แหละครับ ก็เป็นแรงใจให้กันเสมอมานะครับนะ นะครับ นะครับ ผมก็ บ่ลืมหรอก นะครับ มันเป็นหลายเรื่องนะครับของหลายชีวิตนะครับ นะเศรษฐกิจปีนี้ก็ย่ำแย่นะครับพี่น้องเนาะ ผมก็ต้องประคองไปเรื่อยๆนะครับก็คือพี่น้องนะครับ เวลาทำงานอาจจะไม่ได้เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดบ้างเบิ่งคลิปบ้างแต่เวลาทำงานคือเวลาทำงานเนาะพี่น้องเนาะ นะเวลาเฮ็ดเขาก็เอาเวลาว่างมาเฮ็ดมาหยังมาให้พี่น้องเบิ่งเป็นกำลังแรงใจให้กัน นะครับผมก็ไปเบิ่งนะครับพี่น้องหลายหลายนะครับ ก็ ภาคภูมิใจนะครับพี่น้องผ่านไปได้ดีกันทุกคนนะครับ ก็ภาคภูมิใจในสิ่งนี้สิ่งที่เราเฮ็ดสิ่งที่เราทำนะครับพี่น้องเนาะ เราได้เฮ็ดได้ทำได้สร้างแล้วด้วยมือของเราเองมันดีอยู่เนี่ยพี่น้อง นะครับ ขออนุญาตเด้อครับกินกาแฟไปน้ำนะครับ <laughs> ขออนุญาตบาดมากินกาแฟไปน้ำพี่น้อง มันจะได้มีความสุขเนาะครับเฮ็ดอย่างเราบ่มีความสุขเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้หรอกครับพี่น้องเนาะ นะ ก็คือ มาขอบคุณพี่น้องมื้อนี้ก็ภาคภูมิใจครับภาคภูมิใจสำหรับในตัวผมนะครับเด้อ ภาคภูมิใจอย่างแรง ที่พี่ๆน้องๆให้เกียรติมากันทุกคนนะครับนะ ให้เกียรติดีนะครับ มีน้ำใจกันทุกคนนะครับ ผมก็ได้ไปหาเพิ่นนิดหน่อยก็ดีใจขึ้นกันแล้วนะครับนะ นะ แล้วก็ เข้ามาในโลกโซเชียลก็รู้จักคนหลายนะครับพี่น้องเนาะ เขาก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยการเว้าการจานะครับ การพูดการจาหรืออะไรถ้าคำมันไม่สุภาพก็ขอโทษได้นะครับ นะ <laughs> พี่น้องบางคนก็จะว่า อะไรพูดไม่เห็นรู้เรื่องก็จะว่านะทั้งโคราชทั้งไทยเลยครับมุนตุ้ยเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแรงใจ มากๆที่เป็นกำลังแรงใจให้กันเสมอมานะครับ อ่าสิ่งใด มันบ่ดีก็พยายามปรับปรุงแก้ไขเนาะพี่น้องสิ่งใดบ่ดีมันก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ ในจุดที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างนะครับนะ บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดบ่ปรับปรุงเลยมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับ มันก็ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ปรับปรุงเป็นแรงใจกันเสมอมานะครับ นะครับ นะ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณหลายๆที่มาอัดคลิปก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆมื้อนี้แหละครับ ขอบคุณ นะได้พันซับตะไคร้แล้วนะครับนะ พัน พันสองร้อยซับตะไคร้แล้วพี่น้องเด้อ นะครับอยากให้มันได้หลายกว่านี้อยู่นะครับ แต่ว่ามีอย่างหลายมากมายนะครับ นะครับบ่มีอย่างหลายนะครับนะก็ขอโทษขออภัยนะครับ จุดอาจบเด่นนะครับ หน้าปกอาจบเด่นนะเว็บโปรไฟล์อาจบเด่นนะครับพี่น้อง ก็ได้สิ่งที่มันดีๆนะก็มาพูดมาคุยนำกันนะครับพี่น้อง มาพูดมาคุยมาบอกกัน นะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับนะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่ดีเสมอมานะครับ ถึงแม้จะมันจะมีเวลานิดหน่อยก็เข้ามาขอบคุณพี่น้องนะครับทำคลิป สั้นๆให้พี่น้องได้ภาคภูมิใจนะครับ ที่มาขอบคุณมาเป็นกำลังใจให้ผมตลอดมานะครับนะ สิ่งไหนที่มันไม่ดีนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ถ้าพูดจาไม่ดีไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะครับนะ จะขอ จบก่อนนะพี่น้องนะจะจบขอลงก่อนขอบคุณนะครับ หนึ่งพัน subscribe จากใจจริงของ ปั้งลูกอิสานนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับอย่างเป็นอย่างมากครับสวัสดีครับ